ปิดตัวแล้วค่ะเข้าไปหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเย็นนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่หาดพลานะคะ พลาบ้านฉางค่ะ ก็วันนี้เราก็พามาดูว่าบรรยากาศที่หาดพลาค่ะ มีความต่างจากหาดพยูนที่เราเคยพาไปดูก่อนหน้านี้ยังไงบ้างนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะเห็นบรรยากาศกันสดๆกันเลยนะตอนนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นโซนที่เป็นโซนที่เราสามารถที่จะ นั่งเล่นได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะจะเป็นทิวสนแบบนี้เลย บรรยากาศดีมากๆนะคะ ท่านไหนที่ ยังไม่เคยมานะคะ ลองมาดูที่บ้านฉางนะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่โซนที่เห็นตรงนี้ค่ะ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสำนักงานเทศบาล พลานะคะเนี่ยค่ะสำนักงานเทศบาลแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ ข้างในสุดเลยค่ะ เข้ามาด้านในเลยนะคะ ก็จะเป็นโซนนี้เราสามารถที่จะ นั่งปิกนิกนั่งทำกิจกรรมในครอบครัวได้เลยบริเวณนี้นะคะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะนี่ ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้ามา เนี่ย โอเคค่ะเนี่ยค่ะ นี่คือจะมีถนนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นทิวต้นสนนะคะ รอบๆทุกคนจะเห็นว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมาก แล้วก็สะอาดด้วยค่ะ ลมพัดเบาๆเลยค่ะ ช่วงเย็นจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงหาดกันนะคะ แล้วก็โซนนี้นะคะก็จะมีร้านอาหาร แล้วก็มีร้านอาหารมีเปลให้นั่งให้เช่าแบบนี้ค่ะ ส่วนอีกโซนด้านหนึ่งนะคะ ที่อยู่ด้านนู้นที่อยู่ต้นซอยที่เข้ามาค่ะ ก็จะเป็น ร้านอาหารแล้วก็มีเปลที่แบบเปลหนาแน่นกว่านี้นะคะ แต่อันนี้ดูเหมือนไม่ค่อยหนาแน่นมากนะคะ ก็จะเป็นทำให้มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างดีมากนะคะ นะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงชายหาด แต่ว่าชายหาดตรงนี้ก็จะทำเป็นเขื่อนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า กั้นแนว ไม่ให้น้ำเซาะตลิ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเราพาเดินลงทะเลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นริมหาดนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ อาจจะมีขยะหน่อย โอเค เดี๋ยวเราพาเดินไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะ ค่ะ นี่คือ หาดพลานะคะ ตรงศาลาสีแดงนั้นก็จะเป็นจุดตรงกลางหาดพอดีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเดินเล่นมาเรื่อยๆ แล้วก็มีเขื่อนกั้นตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินไปตามหาดเนาะ ท่านไหนที่ไม่เคยมาก็ลองมาชมบรรยากาศทะเลที่บ้านฉางดูนะคะ มีหลายหาดให้เลือกนะคะ อันนี้ก็เนี่ยแหละค่ะ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติมากนักนะคะ อาจจะมีเป็น คนในพื้นที่หรือว่าเป็นขาจรที่เป็นคนไทย มาเรื่อยๆค่ะ ก็จะทำให้ บริเวณแถวนี้ไม่ค่อยมี เสียงวุ่นวายเท่าไหร่นักจะมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างดีมากค่ะ เดี๋ยวเราพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นยังคงเป็นอยู่ในหาดพลานะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหาร แต่ว่าเป็นร้านอาหารที่เป็นอาหารตามสั่งนะคะ สามารถตั้งโต๊ะได้ สามารถจัดเป็นหมู่คณะได้ค่ะ นี่ก็เป็นส่วนท้ายหาด เราเดินตรงไปตรงนู้นก็จะเป็น ถ้าเกิดท่านไหนที่ยังไม่เคยมานะคะ เดินไปเรื่อยๆก็จะเป็นตรงบริเวณโรงแรมสิรินพลาค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นส่วนท้ายเนาะก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยค่ะ นี่เราก็ยืนอยู่ค่ะ ท่านไหนที่มาก็สามารถที่จะ เอาเสื่อมาปู นั่งได้นะคะ เดี๋ยว โซนนี้น่าจะเป็นโซนส่วนบุคคลนะคะ แต่ไม่ได้มีร้านอาหารหรือไม่ได้มีโรงแรมนะคะ บรรยากาศดีเลยค่ะทรายตรงนี้ก็จะเป็น ทรายหยาบนิดนึงเนาะ จะไม่เชิงสีขาวมากจะเป็นออกสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้ ค่ะ เราเดินอยู่ตรงนี้ โอเค นี่แหละค่ะก็ในตรงนี้แหละค่ะเป็นหาดพลาบ้านฉางค่ะ ก็ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นโซนที่ เป็นหาดที่ถือว่ามีต้นสนที่เยอะที่สุดนะคะแล้วก็มีพื้นที่ให้เราได้ทำกิจกรรมในครอบครัวค่อนข้างกว้างนะคะคนไหนที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาดูนะคะมาช่วงเย็นค่ะก็จะได้บรรยากาศตรงนี้แหละเนาะ รู้สึกว่าตรงนี้ที่เราเดินอยู่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลหรือเปล่าเดี๋ยวนะคะ นี่มีป้ายด้วย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่เดิมดีกว่านะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะผู้คนที่มาตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบเหมือนมีบ้านอยู่ในโซนใกล้ๆพลานะคะหรือไม่ก็อยู่ในโซนนะคะบ้านฉางทั้งหมดนะคะเพราะว่าในโซนพื้นที่บ้านฉางค่ะขับรถมาทะเลไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลเลยอาจจะอยู่ประมาณ5รัศมี5กิโลเมตร6กิโลเมตรประมาณนี้ค่ะก็สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจที่ ริมหาดแบบนี้ได้นะคะ เห็นไหมคะเป็น บรรยากาศที่ดีมากเราให้ดู นี่เป็นวันธรรมดานะคะคนก็เลยน้อย ถ้ามาเสาร์อาทิตย์บางช่วงอะค่ะก็จะแบบหนาแน่นไปด้วยแบบผู้คนที่เอาเสื่อมาปูหรือเอาเก้าอี้สนามมานั่งปิกนิกกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเปลคู่ให้เช่าแบบนี้ค่ะ เราว่าบรรยากาศดีมากท่านไหนที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาดูนะคะ สะอาดด้วยค่ะ เนาะแล้วก็ท่านไหนที่อยากได้ที่ดินในเขตพลานะคะเขตตำบลพลาก็แจ้งเรามาได้เช่นเดียวกันค่ะก็จะได้สามารถที่จะ มาพักผ่อนที่บริเวณนี้ได้อย่างง่ายดายนะคะ มีสามารถที่จะเอาเปลมาผูกนอนได้ด้วยนะคะหรือไม่ก็สามารถมาเช่าได้ค่ะเช่าเปลยวนเช่าเปลสนามแบบนี้ได้หมดนะคะสำหรับที่นี่ โอเคเนี่ยแหละค่ะให้ดูรอบๆร่มรื่นดีมากค่ะตรงนี้ หาดพลา แต่ตรงที่เป็นริมทะเลก็อาจจะอย่างที่เห็นล่ะค่ะบางช่วงก็จะมีเป็นขยะหน่อยนึงเนาะ เราก็ไม่ต้องไปลงน้ำก็ได้ค่ะเรามาสัมผัสลมมาสัมผัสเสียงทะเลเอานะคะ ให้ดูอีกทีนึงเนาะ เป็นแบบนี้นะคะที่หาดพลา <laughs> เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะจอดรถได้ด้านหน้าได้เลยนะคะแล้วก็เดินเข้ามา ถือว่าสะดวกมากค่ะขับมาที่หาดพลาแล้วก็มาที่ท้ายด้านท้ายหาดได้เลยนะคะจะอยู่โซนที่เป็นที่เราสามารถที่จะ นั่งพักผ่อนได้เตรียมอุปกรณ์สนามหรือเตรียมเสื่อมาเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเทศบาลพลานะคะแต่ส่วนที่อยู่ต้นหาดเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เป็นร้านอาหารแล้วก็มีเปล อาจจะหนาแน่นหน่อยเปลนะคะแต่พอมาด้านท้ายค่ะก็จะเป็นพื้นที่แบบนี้ นะคะที่เราสามารถที่จะจัดแจงต่างๆของเราได้หมดเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะอันนี้คือหาดพลา หาดพลาบ้านฉางนะคะ ร่มรื่นมากๆโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยเห็นบรรยากาศที่หาดพลาเนาะวันนี้เราก็พามาชมมาค่ะเพื่อจะได้เห็นความแตกต่างเนาะก่อนหน้านี้เราพาไปดูที่หาดพยูนใช่ไหมคะวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้พามาที่หาดพลาค่ะ จะมีถนนช่วงเย็นอีกสักหน่อยนะคะประมาณหลัง 5 โมงเย็นนะเนาะก็จะอาจจะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายบ้างเหมือนกันนะคะ ที่ริมหาดค่ะเพราะว่าเนี่ยก็จะมี ถนนตรงกลางแบบนี้ให้นะคะ จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์อะค่ะคนจะหนาแน่นมากกว่านี้เนาะอันนี้เป็นวันธรรมดา แล้วก็เห็นไหมคะด้านหน้าที่เป็นที่จอดรถค่ะทุกคนก็สามารถจอดรถได้ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นห้องน้ำสาธารณะแต่อาจจะต้องเสียตังค์5 บาท 10 บาทประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่าสะดวกนะคะ โอเคค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นหาดพลานะคะ ที่เวลาที่เรา โพสต์ขายที่ดินที่บอกว่าใกล้หาดพลาค่ะนี่ก็คือเป็นโซนหาดพลาที่มักจะเป็นที่พักผ่อนเนาะพักผ่อนหย่อนใจ เป็นที่ฮีลใจต่างๆนะคะ เป็นพื้นที่สาธารณะที่ทุกคนสามารถมาได้นะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินที่ใกล้หาดพลานี้เราก็มีหลาย ๆ แปลงนะคะ มีทั้งขนาดที่เป็น สำหรับบ้านเดี่ยวนะคะ ก็ไซส์ประมาณ 50 ตารางวาแบบนี้ค่ะ ก็มีให้เลือกนะคะ หรือว่าอยากได้ขนาดใหญ่กว่านั้นนะคะ ก็มีขนาดประมาณ 12 ไร่แบบนี้ค่ะ ที่อยู่ใกล้พลานะคะ หรือว่าอยากได้ที่ดินที่อยู่ใน บ้านหมู่บ้านอิงทะเลนะคะ ที่สามารถมาหาดพลาเพียงแค่ 5 นาทีอะค่ะ ก็มีขนาด 160 ตารางวานะคะสำหรับทำบ้านเดี่ยวเนาะ ท่านใดสนใจที่ดินเปล่าก็ติดต่อเรามาได้นะคะ มีหลายขนาดให้เลือกหรือว่าอยากได้บ้านที่อยู่ใกล้ทะเลตรงนี้ ก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันค่ะ เพียงแต่ว่า ใช่ค่ะบรรยากาศดีมากค่ะ เพียงแต่ว่าบ้านหรือที่ดินที่เรามีนะคะ ก็จะไม่ได้แบบติดหาดเลย อาจจะต้องแบบนั่งรถออกมาหรือว่าปั่นจักรยานออกมาแบบนี้ค่ะ แต่ด้วยระยะของที่ดินนะคะ ถ้าจะแบบมาที่พลาก็คิดว่าไม่เกิน 5 นาทีก็ถึงแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากได้ที่ดินเนาะที่ดินเปล่านะคะ เอาไว้ทำบ้านพัก หรือเอาไว้ทำบ้านพูลวิลล่าแบบนี้ค่ะ ก็มีหลายขนาดให้เลือกเลยนะคะ สนใจแปลงไหนขนาดเท่าไหร่ก็ติดต่อเรามาได้หมดเลยนะคะแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะจากกันด้วยบรรยากาศที่หาดพลานี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ดูกัน นะคะก็จะเป็นทะเลตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยเนาะ โอเค สงบมากค่ะ ช่วงนี้คนน้อย ให้ดูรอบๆนะคะ ก็ไว้มาเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ วันนี้ให้ดูหาดพลาแบบนี้ไปก่อนเนาะเผื่อวันไหนได้มีโอกาสมาวันเสาร์อาทิตย์ที่มีผู้คนที่เยอะแยะค่ะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนึงนะคะถึงความคึกคักของ ผู้คนที่มาเยี่ยมชมที่หาดพลานี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ